ส่วนเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นเราประพฤติปฏิบัติดีงามก็อยากกราบอยากไหว้ดีใจพระเจ้าไหว้ผู้มีศีลอันงดงามข้าพเจ้าไหว้ผู้ที่มีสมาธิที่ตั้งมั่นดีแล้วข้าพเจ้าไหว้ท่านผู้ที่บวชแล้วโดยชอบข้าพเจ้าไหว้ท่านผู้มีพรหมจรรย์อยู่เบื้องหน้าที่ในขณะที่ไหว้เนี่ยเทวดาบางท่านก็ยังไม่แน่ใจว่าเราไหว้ในท่านจะประเสริฐสมควรที่เทวดาอย่างเรามนุษย์ผู้มีศีลมีธรรมจะกราบไหว้ท่านจริงหรือไม่ถ้าอย่างนั้นเราลองดูดีกว่าลองว่าท่านจะมั่นคงแค่ไหนพอจะกราบจะไหว้เป็นสรณะของเราได้หรือไม่ก็ลองดูลองวิธีใดลองโดยวิธีเอาเลขเอาเบอร์นี่แหละมาให้ดูซะก่อนว่าท่านจะบอกชาวบ้านไหมท่านจะหลงไหลกับสิ่งเหล่านี้ไหมเพราะมันเป็นทางนำมาแห่งลาภสักการะเสียงเยินยอเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นพอบอกปั๊บทำให้เห็นเป็นในความฝันหรือเห็นเป็นในนิมิตในที่สุดก็ใจดิ้นอยากจะบอกคนโน้นอยากจะบอกคนนี้ก็ไปเที่ยวบอกเมื่อบอกปั๊บเทวดาทั้งหลายก็ทุยเท่ากันกับเราไม่มีอะไรมากกว่าเราเลยความเสื่อมก็เกิดขึ้น